ผมว่าเราไม่ใช้ชื่อนี้ดีกว่าแง้นลง คลอง ฮัลโหลสวัสดีครับรู้จักสายแง้นไหมอะครับโดนไปสิครับ headshot ไปเลย <laughs> หุยโอ้โห โอ้โห ไปดิครับไปดิครับอย่างนี้ต้องมาไม่รู้จักหนอนสายแง้นซะแล้วบอกเลยว่ากินเรียบ oh my god อยู่ดีๆก็ 50,000 แล้วมีคูณ5ด้วยท่านผู้ชมโอ้โหเติบโตอย่างรวดเร็วทันใจถ่ายคล่อง oh my god อยู่ไหนครับเลือดมันร้อนอย่าห้ามพี่เฮ้ยใจเย็นใจเย็นไอ้เขียวไอ้เขียวอย่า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 โอ้โหมันน่ากลัวจริงครับหุยโอ้โหมาเสิร์ฟถึงที่เลยพี่รู้จักหนอนงั้นไหมครับพี่หนอนงั้นนะครับพี่ one two three let's go ฮู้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 อ่ะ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 จัดไปดิจัดไปดิจัดไปดิฮู้ฮู้เย็นเย็นเย็นเอาไปโก้ แง้นลงคลองไปเลยโอ้โห อุ้ยโอ้โหลามมาเสิร์ฟถึงที่โอ้ my god อยู่ดีก็ตัวใหญ่เอาไปเลยจ้า10 เต็ม 10โอ้โหอยู่ดีก็ 70,000เฮ้ยมันล้อมผมล้อมซ้ำได้ไหมท่านผู้ชมผมจะล้อมมันผมจะล้อมพี่ไทยคนนี้ให้ได้นี่โดนไปเลยโดนไปเลยล้อมพี่ส้มไปก่อนล้อมพี่ส้มไปก่อนเรียบร้อยเรียบร้อยโดนโดน เฮ้ยเรียบร้อยไอ้ <laughs> Oh my god one two three let's go ฮู้ฮู้ว้าว อุตส่าห์ผ่านได้ เรียบร้อยเรียบร้อยไปเลย well done เอ้ยขอบคุณครับอุ้ยมีอาหารฟรีใครมาตายตรงนี้เนี่ย oh my god ฮุดเอ้ยโดนไปอีก headshot double headshot โอ้ ไปเลย double headshot เอาไม่ headshot แล้วเนี่ยฮัลโหลสวัสดีครับตัวยาวนักใช่ไหมบอกเลยว่าปาดหมด map ปาดหมด map เฮ้ยนี่เป็นไงล่ะหนอนแง้นนะครับหนอนแง้นนี่2ตัวไปเลย double kill ฮัลโหลสวัสดีอุ้ยนี่ไง โดนไปดิครับโดนไปดิครับเฮ้ยแย่งเหรอแย่งเหรอแย่งเหรอมานี่เลยจะไปไหนจะไปไหนมึงเด้ออย่าล้มอย่าล้มเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าล้มอย่าล้มเหือ หวัดดีพี่เหลืองเรียบร้อยโดนไปสิครับโดนไปสิครับเดินไม่ดูทางเลยอย่ามาแย่งผมพี่เวียดนาม <laughs> เฮ้ยพี่เหลืองพี่เหลืองเรียบร้อยโอ้ไปแล้วครับไปแล้วครับกินยาวๆโอ้โหหนอนสายแง้นมาเฮ้ยอย่าแย่งนะครับพี่ฟ้าคะแนนเพิ่มเรื่อยๆครับ 30,000 ครับผมโอ้ my god เฮ้ยโอ้โหโอ้โหระวังระวังเกือบแล้วนะเกือบแล้วนะโถ่เอ้ยเดินไม่ดูทางเลยพี่เฮ้ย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 อย่าล้มไอ้บ้าโอ้โห ยรอดได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมตรงนี้คือแบบว่าถ้าเกิดว่าตรงนี้ตายสักตัวนะครับผมเรียบเป็นหน้ากองแน่นอนเฮ้ยอ้าวเฮ้ยตายอะไรไม่ตายมาตายเพราะตัวเล็กเฮ้ยโอ้โหโอ้โห my god มีอาหารอย่าแย่งผมไอ้นี่ไงไอ้นี่ไงที่ดึงไอ้ที่ดึงโอ้ ย เฮ้ยเฮ้ยนี่อุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้อยู่ดีๆก็โตอะไรวะเนี่ยวันนี้มันเป็นวันอะไรโอ้ อยู่ดีก็60,000เติบโตอย่างรวดเร็วทันใจแสดงว่าที่หนึ่งตายแน่ๆเลยแบบกินนิดเดียวมันโตแล้วท่านผู้ชมปังมากวันนี้ผมบอกเลยว่าโชคดีหลายรอบนะครับโอ้โหมาอีกแล้วมาอีกแล้วไปเลยจ้าไปเลยโอ้ my god วันนี้แง้นลงคลองเข้ามาครับเฮ้ยท่านผู้ชมผมโดนอยู่ในวงล้อมตัวใหญ่ครับท่านผู้ชมอยู่วงล้อมเฮ้ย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 ไม่ดีเลยนะเล่นอย่างนี้ไม่ดีเลยนะเฮ้ยคูณ10ท่านผู้ชมเรามีคูณ10ขอเก็บขอเก็บไปเลยไปเลยคูณ10โอ้ my god โอ้โหได้บัตรอะไรวะเนี่ยแค่300,000เองเหรอเฮ้ยเอาอีกเอาอีกนี่ไงนี่ไงอย่ามาแย่งอย่ามาแย่งของฉันอย่ามาแย่งของฉันไอ้เหลืองเฮ้ยโอ้โหมาแล้วเสิร์ฟลาบถึงที่เฮ้ยอย่าพี่อย่าแย่งขอบคุณครับตายไปตายไปแย่งก็ตายไปสิครับไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าเก็บแบบไวๆมาม่าต้มยำกุ้งไปเลยนี่โอ้โหมีคูณ2ด้วยมีคูณ2โอ้ โห ประชันหน้ากันอย่างนี้เลยผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้หรอไม่รู้หรอฮะมันเป็นลุงข้างบ้านเหรอครับเฮ้ยแข่งกันไหมล่ะเบิร์นเงี้ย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 โอ้ โห อุ้ยโอ้โหเรียบร้อยไปดิครับไปดิครับเก็บยาวๆโอ้ my god โอ้ my god ตายไปอีกหนึ่งตัวโอ้ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าเอาอีกหนึ่งแม่หนึ่งแม่ใจเย็นๆครับเก็บก่อนครับผมเก็บก่อนครับดูดดูดดูดไปเลยดูดไปเลยนั่นแหละเยี่ยมโอ้ my god อย่าพึ่งห้ามแย่งดิครับห้ามแย่งโอเคได้มา 40,000 ก็ถือว่ายังดีครับถือว่าตั้งตัวได้ไปจัดไปไปหนึ่งตัวมานี่นอนเงี้ยกลับมาแล้วมีคูณ2โอ้ my god ไปยาวๆอย่าพึ่งเอาไปดิเอามากินเอามากินอะไรเอามากินอะไรได้มาเกือบแสนมีอีกโอ้โห อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยวันนี้มันวันอะไรวะเนี่ยไปเรามีคูณ2อยู่ไปหลายๆแสนเอามาเยอะๆเอามาเยอะๆเอามาเยอะๆเรียบร้อยโอ้โห ได้มา170,000แล้วครับเฮ้ยโอ้โหข้างๆมีตายอีกแล้วคูณ2ยังไม่หมดบารมีเก่ายังไม่หมดครับท่านผู้ชมไปยาวๆไปยาวๆเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งแย่งทำไมโอเคขอบคุณครับคุณเวียดนามมาแข่งกันปะล่ะแข่งกันปะล่ะแข่งกันปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ใจเย็นๆเด้อใจเย็นๆเด้อมาเย็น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 รู้จักเปล่าจิตวิญญาณนักซิ่งอ่ะมายังไงยังไงปาดได้ไหมปาดได้ไหมโอ้โหเข้าโค้งก่อนเข้าโค้งก่อนมาเดี๋ยวแซงทางโค้งนี่ไงแซงทางโค้งแซงทางโค้งโอ้ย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 มาอุ้ยโถ่เอ้ยเฮ้ยมันล้อมเหรอท่านผู้ชมท่านผู้ชมมันล้อมโอ้ my god ตายแล้วตายแล้วมันล้อมไอ้บ้าโอ้โหกะว่าจะล้อมมันล้อมเราซะงั้นครับชีวิตเรายังมีพรุ่งนี้เสมอผมเชื่อว่ามันต้องตายในสักวันหนึ่งเราต้องรอดครับท่านผู้ชมเราต้องรอดเฮ้ยโถ่เอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วนิดเดียวเฮ้ยมันเข้ามามันเข้ามามันเข้ามาเร็ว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 โอ้ยไม่ทันอะไรวะเนี่ยมันไปไม่ทันอ่ะมันไม่งั้นเลยอ่ะทุกคนครับผมต้องสร้างช่องว่างหลอกมันสร้างตรงนี้แล้วมันจะเข้ามาครับมันจะเข้ามามันไม่เข้ามานี่ไงมีช่องว่างอยู่เข้ามาเลยนั่นแหละเยี่ยมไปไปอ้อ แผนใช้การไม่ได้นะครับผมไม่รู้ว่าแผนไม่ดีหรือคนเล่นไม่ดีนะ เรียบร้อยเป็นไงล่ะครับพี่เขียวเฮ้ยโดนล้อมเหรอเฮ้ยอยู่ดีๆก็โดนล้อมล้อมไม่บอกโอ้ยไอ้บ้ากามวิปริตโอ้ my god อยู่ดีก็โดนล้อมอะไรวะเนี่ยผมไม่ทำอะไรให้พี่ใช่ครับเกมนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ผมเชื่อว่าเดี๋ยวสีเหลืองมันจะต้องตายต่อหน้าผมมันไม่มีทางที่จะมาล้อมผมได้หรอกผมจะออกไปจากที่นี่ผมจะใจสู้
2,000 years later.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่านผู้ชมผมออกจากวงได้แล้วเย้มึงล้อมใช่ไหมไอ้เหลืองผมจะหาทางแก้แค้นมันให้ได้ท่านผู้ชมไม่งั้นผมนอนไม่หลับแน่คืนนี้เฮ้ยสุดโอ้ my god ผมบอกแล้วว่าเกมนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นอย่าโลภมากนะครับผมอะไรก็เกิดขึ้นได้อย่าไปเล่นมันเลยครับผมลบทิ้งครับขอบคุณครับ